สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปพิเศษค่ะ ซึ่งสมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงสงกรานต์ไปจนถึงช่วงเดือนมิถุนายน ปี 2567 ค่ะ ในช่วงสงกรานต์หรือปีใหม่ไทยของเรานี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนอีกจุดหนึ่งในดวงชะตานะคะและในจุดนี้นะคะก็ถือว่าเป็นช่วงที่หลายๆคนรวมถึงนักโหราศาสตร์หลายๆท่านให้การยอมรับว่ามีอิทธิพลต่อดวงชะตาอย่างมากถือเป็นวาระดิถีใหม่ที่เกิดขึ้นต่อดวงชะตาดังนั้นคำพยากรณ์ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาเช็คถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นหรือมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงดวงชะตาของแต่ละลัคนาราศีในช่วงสงกรานต์หรือปีใหม่ไทยไปจนถึงช่วงเดือนมิถุนาคมปี 2567 ค่ะ คลิปนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีกันย์ค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์คะในระยะที่ผ่านมาดาวพระพุธซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณได้ทำการโคจรผิดปกติโคจรวิปริตนะคะดาวพระพุธยังได้ตำแหน่งที่ไม่ค่อยจะสู้ดีนักด้วยส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีกันนั้นมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางด้านการงานการเงินความรักหรือปัญหาส่วนตัวต่างๆของคุณนะคะซึ่งชาวลัคนาราศีกันในระยะที่ผ่านมานี้บางคนก็มีความเครียดความกังวล บางคนยังจัดการปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาไม่ได้ลากยาวมาจนถึงตอนนี้บางคนจัดการได้แล้วบางส่วนหรือบางคนก็จัดการได้หมดแล้วแต่ละคนที่เป็นชาวลัคนาราศีกันล้วนแล้วแต่จะจัดการกับปัญหาได้แตกต่างกันค่ะเพราะแต่ละคนนั้นก็มีพื้นดวงที่แตกต่างกันมีบุญบารมีวาสนาที่แตกต่างกันไปด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีกันในระยะตั้งแต่สงกรานต์ไปจนถึงช่วงเดือนมิถุนายนปี 2567 ซึ่งเป็นระยะที่เราจะพยากรณ์กันในคลิปวิดีโอนี้นะคะสมัยมองว่าอะไรที่มันเป็นความผิดพลาดไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจผิดพลาดของคุณเองการกระทำที่ผิดพลาดคำพูดที่ผิดพลาดการเลือกที่ผิดพลาดล้วนแล้วแต่กลับไปแก้ไขไม่ได้ค่ะอยากจะให้ชาวลัคนาราศีกันตั้งสติและดำเนินชีวิตต่อไปด้วยความมีสติความรอบคอบอะไรที่มันผ่านมาแล้วขอโทษผู้คนที่เกี่ยวข้องและพยายามปรับปรุงตัวเองใหม่ก็ไม่ถือว่าสายจนเกินไปนะคะและข่าวดีของชาวลัคนาราศีกันนั่นก็คือสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นกับตัวคุณมันจะเป็นประสบการณ์สอนคุณค่ะถือว่าเป็นบทเรียนครั้งสำคัญอะไรที่คุณทำผิดทำพลาดอะไรที่คุณหลงเชื่ออะไรที่คุณหลงผิดมันจะสอนคุณย้ำเตือนคุณให้คุณไม่ไปสู่สิ่งนั้นอีกครั้งค่ะ ชาวลัคนาราศีกันคะดาวพระพฤหัสก่อนหน้านี้ได้โคจรอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตาพอเข้าสู่วันที่ 30 เมษายน ปี 2567 ดาวพระพฤหัสก็จะมุ่งเข้าสู่เรือนสุภะของดวงชะตาส่งผลทำให้จิตใจของชาวลัคนาราศีกันมีความเบิกบานใจมากขึ้นอะไรที่เคยเคร่งเครียดอะไรที่เคยเป็นอุปสรรคติดขัดล้วนแล้วแต่จะหาทางออกทางแก้ได้ทั้งนั้นค่ะพอดาวพระพฤหัสสถิตเข้าสู่เรือนสุภะซึ่งเป็นเรือนที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้เกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่เกี่ยวข้องกับความเจริญเกี่ยวข้องกับความก้าวหน้าเกี่ยวข้องกับทางไกลทางต่างประเทศก็จะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีกันได้เรียนรู้สิ่งต่างๆได้ไวขึ้นค่ะสมองของคุณความคิดของคุณจิตใจของคุณจะเปิดรับกับบทเรียนใหม่ๆเปิดรับกับบริบทใหม่ๆเปิดรับกับเรื่องราวใหม่ๆที่เข้ามามากขึ้นค่ะคุณจะไม่ปิดกั้นตัวเองพร้อมที่จะเรียนรู้พร้อมที่จะรับกับความสำเร็จไม่พอเท่านั้นจะเป็นช่วงที่ดวงชะตาของคุณจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเกื้อกูลผลักดันดวงชะตาจะเป็นดวงชะตาที่มีคนอุปถัมภ์ค่ะชาวลัคนาราศีกันล้วนแล้วแต่จะได้รับประโยชน์ได้รับผลดีจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่อายุมากกว่าการที่ชาวลัคนาราศีกันทำงานข้องเกี่ยวกับทางไกลทางต่างประเทศหรือแม้แต่งานออนไลน์สื่อโซเชียลมีเดียต่างๆงานขนส่งงานที่เกี่ยวข้องกับความรู้การเรียนการศึกษาจะส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีกันเป็นอย่างมากนะคะงานที่ต้องอาศัยภาษาที่สองอย่างเช่นใช้ภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นภาษาเกาหลีมาร่วมกับการทำงานก็จะยิ่งส่งผลดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกันจะได้พัฒนาตัวเองทั้งด้านภายในและภายนอกนะคะเมื่อคุณดีมาจากภายในแล้วภายนอกมันก็จะเปล่งประกายออกมาให้ผู้อื่นได้รับรู้ใครที่อยู่ใกล้ชิดตัวคุณล้วนแล้วแต่จะได้รับกระแสที่ดีค่ะไม่ว่าจะเป็นกระแสทางด้านความคิดกระแสทางด้านการกระทำกระแสทางด้านคำพูดค่ะซึ่งชาวลัคนาราศีกันดวงชะตาของคุณนับตั้งแต่วันมหาสงกรานต์ 13 เมษายน ปี 2567 เป็นต้นไปดาวพระพุธดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณจะโคจรเดินหน้าจะโคจรดีขึ้นเรื่อยๆนะคะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีกันมีจิตใจที่เบิกบานคุณจะมองโลกในแง่ของความเป็นจริงค่ะอะไรที่มันเคยติดขัดอะไรที่มันเคยล้มลุกคลุกคลานมันก็จะเริ่มเข้าที่เข้าทางและก็ลงตัวลงรอยมากขึ้นแต่สิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังนะคะใครที่มีเกณฑ์การเดินทางไกลโดยเฉพาะในวันหยุดวันเทศกาลชาวลัคนาราศีกันก็ต้องระมัดระวังและรอบคอบเกี่ยวกับการเดินทางให้มากขึ้นเกี่ยวกับการใช้รถใช้ถนนนะคะเพราะมันจะมีบางครั้งที่อารมณ์แปรปรวนหงุดหงิดง่ายรวมไปถึงมีบางครั้งที่ชาวกันใจร้อนอาจจะใช้รถใช้ถนนด้วยความใจร้อนอากาศภายนอกก็ร้อนแล้วจิตใจภายในก็ร้อนอีกมันก็จะยิ่งส่งเสริมกันเข้าไป ทำให้คุณมีความหัวเสียโมโหและหงุดหงิดง่ายค่ะหากชาวลัคนาราศีกันท่านใดได้ยินได้ฟังแบบนี้แล้วคุณก็ต้องระมัดระวังและรอบคอบในเรื่องของการเดินทางให้ดีนะคะแต่ถ้าหากไม่เกี่ยวข้องกับการเดินทางมันก็จะเป็นในลักษณะของความเครียดที่เข้ามาต่อเนื่องค่ะเนื่องจากจิตใจของคุณมันมีความรุ่มร้อนเกิดขึ้นในบางช่วงบางตอนส่งผลทำให้เวลามีอะไรมากระทบจิตใจของคุณมันก็เหมือนจะไปกระตุ้นต่อมยั่วโมโหของชาวลัคนาราศีกันให้ทำงานค่ะจนเกิดเป็นอารมณ์ฉุนเฉียวโมโหจนคนรอบข้างอาจจะรับไม่ทันเลยนะคะกับสถานการณ์อารมณ์ของคุณเพราะฉะนั้นจะต้องรอบคอบให้มากนะทั้งทางด้านคำพูดการแสดงออกวาจากิริยามารยาทเนื่องจากว่าดาวพระพุธจะโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตาด้วยสิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังต่อมาก็จะเป็นเรื่องที่ข้องเกี่ยวกับสุขภาพค่ะไม่ว่าจะเป็นสุขภาพของตัวคุณหรือสุขภาพของคนในครอบครัวชาวลัคนาราศีกันมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวสารเกี่ยวกับการสูญเสียญาติพี่น้องเกี่ยวกับการสูญเสียญาติผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือหรือหัวหน้างานหรือคนที่คุณรู้จักแบบนี้ก็ได้นะคะและนอกจากเรื่องของสุขภาพและการสูญเสียแล้วชาวลัคนาราศีกันก็ต้องรอบคอบในเรื่องของเอกสารการนัดหมายการไว้ใจคนค่ะแต่สิ่งดีๆที่คุณจะได้รับในช่วงที่ดาวพระพุธย้ายมาอยู่ในเรือนมรณะนั่นก็คือเรื่องของมรดกที่ทางค่ะเพราะมรณะหมายถึงมรดกชาวลัคนาราศีกันหลายๆคนหลายๆท่านอาจจะมีการจัดสรรปันส่วนเกี่ยวกับหลักทรัพย์ที่ทางเกี่ยวกับมรดกถ้าคุณเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณอาจจะได้จัดสรรให้ลูกหลานถ้าคุณเป็นลูกหลานคุณอาจจะได้รับมาลักษณะนี้ก็เกิดขึ้นได้ค่ะและทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์ชาวกันท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมรับพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงและขอน้อมรับบุญกุศลที่คุณเคยได้ทำมาเพื่อเป็นการผลักดันเกื้อกูลดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์ให้ประสบพบเจอกับสิ่งดีๆค่ะคร่าวๆประมาณนี้นะคะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวกันทุกคนทุกท่านร่ำรวยรุ่งเรืองและรุ่งโรจน์กันทั่วหน้าค่ะสวัสดีค่ะ